สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย เอ็น พี อี อาร์ เอฟ รางวัลระดับโลก สี่ ปีซ้อน
งานเข้ามนต์สิทธิ์คำสร้อยถูกโยงนักร้องมอทำสาวท้อง
แพท ณปภายอมใจน้องออ fierce ขั้นสุดมั่นเกินเบอร์กลางดราม่า
เส้นทางรัก ห้าสิบสอง ปีคู่ชีวิตในวันที่ต้องจากกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับหญิงและพระแพรในเช้าวันนี้นะคะ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิง เปิดมาคงจะคิดว่าตรุษจีน
ใช่แล้ว ความจริงไม่ใช่
<laughs>
พวกเราสองคนแค่อยากจะแบบใส่สีแดงแรงฤทธิ์
อ่าใช่ไหมเพิ่มความเฮงความปังนะคะวันนี้อยู่กับเราสองคนไปช่วงเช้า
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ติดตามพวกเราได้ทั้ง สาม แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง True Insight เอช ดี True for You หรือว่า True ไอ ดี ค่ะ
ข่าวแรกนี่แอบตกใจนะเมื่อกี้นี้แอบเห็นนะ เรียกว่าเอามาเล่าดีกว่ายังไม่มีเนื้อข่าวรายละเอียดเดี๋ยวให้ติดตามกันช่วงหน้านั่นก็คือเรื่องของเดวิดเบคแฮม
อืม ใช่ที่มีข่าวออกมาว่าเขาติดโควิดพี่หญิง
กับวิกตอเรียเบคแฮม อ๋อ
อืม
คือถ้าเป็นจริงนี่คือเขาบอกว่าน่ากลัวจะเป็น super spreader ได้เลยนะ เพราะว่าเขาเดินทางไปที่ต่างๆต่างๆเยอะแยะมากมาย
ใช่ อืม ถูกต้อง เดี๋ยวก็มาติดตามความ
อืม
อ่า ความเคลื่อนไหวหรือว่าอัปเดตกันต่อในข่าวช่วงเที่ยงนะคะ
ใช่
พวกเราน่าจะมีอัปเดตมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนแรกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากข่าวเมาส์นะคะว่ามีนักร้องมอทำสาวท้อง เป็นนักร้องลูกทุ่งด้วยแล้วนึกถึงมอไหนล่ะ
อื ม ค่ะ
ก็มอมนต์สิทธิ์หรือเปล่า
อ่า อาจจะเป็นได้ เพราะว่าก็ไม่นึกถึงใครเลยนะ
อืม
มอม้า
ใช่ไหมเราก็คิดไม่ออกเนอะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเออรายละเอียดข่าวนี้ที่มาที่ไปมาได้ยังไง แล้วคุณมนต์สิทธิ์จะตอบว่าอย่างไรค่ะหนึ่งในตำนานนักร้องลูกทุ่งคนดังต้องมีชื่อของมนต์สิทธิ์
ค่ะ
คำสร้อยรวมอยู่ด้วยแน่นอน เพราะเป็นเจ้าของเพลงดังมากมายอย่างจดหมายผิดซอง สั่งนางขายควายช่วยแม่ แต่ล่าสุดนะคะนักร้องลูกทุ่งลูกคอเก้าชั้นงานเข้าแล้วล่ะค่ะ หลังมีสาวนิรนามรายหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ ใจความประมาณว่าเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนักร้องลูกทุ่งมอคนหนึ่งจนมีลูกด้วยกัน ตอนนี้วัยหนึ่งขวบกว่าแล้ว แต่ถูกทางฝ่ายชายทอดทิ้ง ทางด้านต้นสังกัดของนักร้องดังก็กีดกันไม่ให้พบหน้า เธอต้องเลี้ยงดูลูกคนเดียวด้วยความยากลำบาก เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ น้องๆนักข่าวก็ไปขอสัมภาษณ์พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงว่ายอมรับว่ารู้จักกับสาวเหนือคนนี้จริง เพราะเคยถูกจ้างไปเล่นคอนเสิร์ต แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง แค่รู้จักกันเฉยๆ และอยากให้ฝ่ายหญิงพูดมาชัดๆ เพราะนักร้องมอไม่ได้มีแค่ตนคนเดียว และเพื่อให้เกียรติ และเพื่อความมั่นใจก็ควรตรวจ ดี เอ็น เอ ให้ชัดเจนกันไปเลย แต่แนะว่าให้คิดดีๆก่อนว่าจะมีผลกระทบอะไรตามมาหรือเปล่า อืมก็คือถ้าชัวร์จริงตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ ไปเลย
ใช่ จะได้พิสูจน์กันให้รู้ไปเลยว่าจริงหรือเปล่า
อืม ใช่เนอะเพราะ
มากันที่อีกหนึ่งดราม่าดีกว่าพี่หญิงอันนี้
<laughs> ค่ะ
ก็เผ็ดร้อนไม่แพ้กันนะคะสำหรับ
โอ้ยังเป็นกระแสอยู่
อืมใช่ คือตอนแรกที่เราดูเนี่ยเราก็โอ๊ยรู้สึกสงสัยแล้วก็สงสารว่าไม่น่าโดนเลยเนาะ
ใช่ หนึ่งคือรัศมีแขดูยังไงก็รู้ว่าไม่ใช่ชายแท้
อืม ใช
ด้วยท่าทางของเขาและสองต่อให้เขาเป็นชายแท้
่
คุณก็ไม่มีสิทธิ์เอาขวดไปตีเขา
ถูกต้องเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปพูดคุยกันในฐานะเพื่อนหรือเปล่าหรือบางทีเราเดินไปเจอกันก็แบบมีการทัก่
อืม ใช
ทายกันนะคะอย่างประเด็นที่คุณรัศมีแขเนี่ยเข้าไปทักทายคุณน้ำหวานเดอะเฟสแล้วโดนขวดเนี่ย
อือหือ
ปาเข้ามาที่ศีรษะ
แล้ววันแรกๆอ่ะรัศมีแขไม่ลงอะไรเลยนะ
ใช
จนทุก่คน save รัศมีแข save รัศมีแขฉันก็พยายามคลิกเข้าไปดูของรัศมีแขก็ไม่มีลงอะไรอ้อ
อืม ก็ยังเงียบ ใช่แต่ว่าล่าสุดได้มีการเคลื่อนไหวแล้วล่ะค่ะ จากกรณีดราม่าเดือดค่ะเมื่อรัศมีแขนะคะถูกไฮโซแชมป์ก่อเหตุปาแก้วแล้วก็เอาขวดน้ำเนี่ยฟาดหน้าค่ะทั้งที่แค่จะเข้าไปทักเพื่อนก็คือคุณน้ำหวานเดอะเฟสนะคะซึ่งต่อมาไฮโซแชมป์เองก็ได้มีการโพสต์ระบุว่าตัวเองนั้นขอโทษคุณรัศมีแขแล้วก็รับผิดชอบเรื่องค่ารักษาพยาบาลเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยังถูกโซเชียลนั้นรุมสวดไม่ยั้งเลยล่ะค่ะเพื่อนดาราก็พากันให้กำลังใจนะคะด้วยการติด แฮชแท็ก save รัศมีแข ล่าสุดค่ะรัศมีแขก็ได้โพสต์ภาพตัวเองนะคะกำลังยิ้มพร้อมกับข้อความด้วยว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับและขออภัยที่แขไม่สามารถตอบกลับทุกคนได้ แฮชแท็ก จะกลับมาให้เป็นแขคนเดิมโดยเร็วที่สุด แฮชแท็ก วิถีคิงคองค่ะ อืมเป็นกำลังใจให้คุณรัศมีแขด้วย
อืม ใช่ถูกเข้าใจเลยแหละว่าแบบอยู่ดีๆแบบไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วมาโดนทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ย
อืม ถูกต้องแต่ว่าการที่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะไม่จำเป็นต้องเป็นคนในวงการเลยแต่การที่เขาแบบ
อ้อ ค่ะ
จะทำอะไรก่อนนะควรจะคิดหน้าคิดหลังนิดนึงเนาะไม่ใช่ว่าคิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนดังเราเป็นคนแบบว่า
อือฮึ ใช่ไหม แล้วก็ ไม่ใช่แค่การจ่ายค่ารักษาพยาบาล สองพัน กว่าบาทก็จบมันก็ไม่ใช่อ่ะเนอะ
ใช่ถูกต้อง
อืมมาต่อกันที่ เรื่องราวที่เป็นประเด็นอีกหนึ่งเรื่อง <laughs> น้องออนะคะ
อันนี้ติดตามอยู่ทุกวันเลยค่ะพี่หญิงโอ้แซ่บมาก
โอ้โห เห็นคลิปล่าสุดไหม
ยังเลย
พี่เสร็จหนูแน่
โอ้นั่นน่ะนั่นน่ะดาว
อะไรประมาณเนี้ยเออ
TikTok ไง
ดาว TikTok ซึ่งคุณแพท ณปภานะคะ มีส่วนมาเอี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่ามีประเด็นก็คือหลานสาว น้องนาฟของเธอรู้จักกับน้องอ และไม่รู้เหมือนอีท่าไหนยังไงอ่ะอ๋อน้องอก็มาคอมเมนต์ในรูปที่หลานสาวเธอโพสต์
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นโพสต์ของเมียของคุณกวินเกี่ยวกับเมียน้อยที่เผ็ดร้อนอีก
อ่า นั่นไง
เป็นไงล่ะ เรื่องมันตัวละครหลายตัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่อินกับเหตุการณ์ดราม่าเมียหลวงเมียน้อยนะคะสำหรับคุณแม่คนสวยแพท ณปภา คือล่าสุดเนี่ยเขาก็คุยกับนักข่าวบอกว่าจริงๆถ้าเป็นเราเราไม่อยากจะเป็นเมียหลวง เราอยากเป็นเมียคนเดียว ไม่อยากจะเป็นทั้งเมียหลวงหรือเมียน้อยหรือเมียคนที่หนึ่ง สอง สามเวลาอ่านข่าวเนี่ยก็จะมาจากความคิดเห็นเราก็บอกตรงๆว่าไม่โอเค เท่าที่รู้มาเนี่ยเห็นว่าน้องเขา fierce มากอ่ะจริงๆอาจจะมีเรื่องหลังบ้านที่เราไม่รู้ที่ทำให้เขากล้าได้ขนาดนี้ เราก็อ่านจากข่าว ส่วนข่าวอื่นๆเนี่ยที่เคยเห็นรุ่นพี่ดาราตามล่าเมียน้อย ถ้าเป็นเคสคนอื่นจะนิ่งนะ แต่ถ้าเคสนี้เราก็ยอมรับเลยว่าน้องเขา fierce จริง เพิ่งรู้มาว่าน้องนาฟหลานสาวรู้จักกับน้องอ แต่ไม่ใช่เพื่อนสนิทเป็นเพื่อนที่เคยเจอกันมี Facebook กันและกันแค่นั้น มีอยู่วันหนึ่งน้องนาฟอัพรูปแล้วก็ลงแคปชั่นเดียวกันกับ น้องปุ้มปุ้ยพันธิพาเมียของน้องกวินน่ะนะคะ ที่บอกว่าอย่ายุ่งกับผัวชาวบ้าน จากแคปชั่นนั้นน้องออก็มาถามว่าว่าตนหรอ ซึ่งนาฟก็ยืนยันว่าไม่ได้ว่าใคร คือน้องปุ้ยอ่ะเขาโพสต์สองอันที่เด็ดมาก
อืม
อันแรกอ่ะเขาบอกว่าพวกเมียน้อยเนี่ยอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกเกินไปนะ
อ่า
เพราะถ้าสวยจริงต้องมีผัวเป็นของตัวเอง
อืมปรบมือ
โอ้ยอันนี้แซ่บมากอ่ะ
จริงที่สุดอะอันเนี้ย
และตามมาด้วยอีกอันหนึ่งคือฉันจำได้เพราะฉันนั่งอ่านแล้วฉันก็แบบโอ้ย
ค่ะ ถูกใจใช่ไหมพี่หญิง
ถูกใจมากอ่ะ ปุ้ยบอกว่าเนี่ยช่วงหยุดยาวจะไปเที่ยวไหนก็ได้แต่อย่าเที่ยวไปยุ่งกับผัวชาวบ้านเขานะคะโอ้
อืม นี่ เป็นไงล่ะโอ้โห
คาดว่าน้องนาฟจะแชร์อันนี้
อืมแต่ว่า
อืม
ต้องยอมรับว่าน้องออเขา fierce จริง
ใช่ไหม
จากการตอบคอมเมนต์ของชาวเน็ตแต่ละคนก็คือ
ใช่
น้องต้องหยุด
อะอย่างถามว่า
fierce สักหน่อยนึง
ทำจมูกที่ไหนอ่ะฉันจะได้ไม่ไปทำ
อืม
ชาวเน็ตแกล้งว่าไป
บีบีคลินิกค่ะ
ซึ่งบีบีคลินิก่เป็นของคุณธัญญา
นี น้องออน้องต้องน้องต้องหยุดสักนิดนึงจริงๆพวกเราตามอ่านข่าวไม่ทันแล้วอะตอนเนี้ยอืม
ใช่ไหมเดี๋ยวรอดูต่อไปถ้าจะมีอะไรมันๆอีกเยอะนะคะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะอ่ะ เราข้ามฝั่งมากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับลูกชายคนโตของ Michael Jackson ค่ะที่ล่าสุดเห็นบอกว่าอยากจะสานต่อความฝันของคุณพ่อละค่ะ Prince Jackson ค่ะ ลูกชายคนโตวัย ยี่สิบสาม ปีของ Michael Jackson นะคะ ราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับ ล่าสุดก็ได้เปิดใจค่ะว่าหวังว่าจะขยับขยายสิ่งที่คุณพ่อนั้นเคยสร้างเอาไว้ ให้งอกเงยมากขึ้นกว่าเดิม โดยทาง Prince Jackson นะคะ บอกว่าภาคภูมิใจกับมรดกทางดนตรี และทางความคิดที่คุณพ่อรวมทั้งครอบครัวแจ็คสันนั้นได้สร้างขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ เมื่อตัวเขาเองนั้นมีชื่อจริงเหมือนกับผู้เป็นพ่อ ก็ยิ่งทำให้ทั้งภูมิใจ แล้วก็อาจจะพูดได้เลยนะคะ ว่ากดดันไปในเวลาเดียวกัน เขาเนี่ยมองว่ายิ่งตัวเองโตขึ้นก็ยิ่งเข้าใจแล้วก็ทึ่งมากยิ่งขึ้น ไม่หยุดกับสิ่งที่บิดาเคยคิดแล้วก็สร้างสรรค์เอาไว้ รวมทั้งยิ่งทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณพ่อเอามากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองนั้นโชคดีแค่ไหน ที่ได้เกิดมาเป็นลูกของ Michael Jackson ดังนั้น ด้วยบทบาทของการเป็นลูกชายคนโต เขาก็เลยอยากจะทำให้สิ่งที่พ่อสร้างไว้ทั้งยั่งยืนแล้วก็ยิ่งใหญ่มากขึ้นเข้าไปอีกค่ะ
ส่วนกับคำถามที่ว่ามีคำสอนไหนของพ่อที่เขายังจำไม่ลืม Prince บอกว่าพ่อจะไม่บังคับกะเกณฑ์ลูกๆ แค่ขอให้ลูกทำทุกอย่างให้ดีที่สุดด้วยความมั่นใจ และหลังจากนั้นก็จะกล่าวชมพร้อมกับชวนคุยว่าลูกได้เรียนรู้อะไรจากงานชิ้นล่าสุดที่จะนำไปใช้พัฒนาในงานชิ้นถัดไปได้บ้าง ซึ่งนั่นทำให้ลูกๆไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ถ้าทำดีอยู่แล้วครั้งถัดไปก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
อืม
พูดถึงก็เป็นคำสอนที่ดีมากๆเลยเนาะ
ใช
และยิ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ไม่ได้มาบีบบังคับว่าจะต้องทำเหมือนพ่อ
่ อืม แต่ว่าจริงๆก็ด้วยความกดดันของลูกชายคนโตก็อาจจะเปลี่ยนความกดดันนั้นเนี่ย
อืม อ๋อ
ให้มาเป็นผลงานให้มาเป็นสิ่งดีๆต่อไปเนาะ
แล้วกดดันเนี่ยแค่เกิดเป็นลูก Michael Jackson ก็กดดันแล้วอะ
ใช่ โหพ่อคือดังแบบเปรี้ยงขนาดนั้นนะเนาะ
ใช่ไหม เนาะมากันที่ The Rolling Stones กันต่อเลยนะคะ โอ้โห รุ่นแบบว่าป๋าเก๋าขนาดนี้
ค่ะ <laughs>
เจ็ดสิบ กว่า แต่ขอบอกยังไม่หยุดที่จะเล่นคอนเสิร์ตค่ะ วง Rock and Roll เบอร์หนึ่งของวงการอย่าง The Rolling Stones ได้วางแผนที่จะจัดคอนเสิร์ตใหญ่เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของวงในปี สองพันยี่สิบสอง โดยเซอร์ Mick Jagger ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี Keith Richard ในวัย เจ็ดสิบหก ปี Ronnie Wood ในวัย เจ็ดสิบสาม ปี และ Charlie Watts นะคะ ในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี ยังคงไม่มีแผนที่จะ retire ตัวเองจากการแสดงคอนเสิร์ต ซึ่งทุกๆคนในวงการก็ยังคงยืนยันว่าสุขภาพพวกเขายังแข็งแรงดีอยู่ โดย Keith Richard มือกีตาร์รุ่นเก่าของวงมีความเชื่อว่าในอีก สอง ปีข้างหน้าทางวงจะยังคงมีแรงมากพอที่จะจัดคอนเสิร์ตร็อกสุดยิ่งใหญ่เพื่อฉลองครบรอบ หก ทศวรรษในการก่อตั้งวงได้อย่างแน่นอน
โดย Keith Richard นะคะได้ให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสาร Rolling Stone ค่ะ ว่าการแสดงคอนเสิร์ตและการทำงานของวง The Rolling Stones นะคะได้กลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับสมาชิกทุกๆคนในวงไปซะแล้ว ส่วนตัวเขาเองก็ยอมรับค่ะว่านึกไม่ออกจริงๆ ว่าจะไปทำอะไรได้นอกจากการทำงานเพลง และแสดงคอนเสิร์ตให้แฟนเพลงนั้นได้รับชมกัน โดยทางวงนะคะหวังว่าในปี สองพั พันยี่สิบสอง คอนเสิร์ตโดยรวมทั่วโลกนั้นจะสามารถจัดได้ตามปกติ เพราะว่าในปีนี้ทางวงจำเป็นต้องยกเลิกทัวร์คอนเสิร์ตทั้งหมดไปเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
ทางด้าน Mick Jagger frontman ตลอดกาลของวงก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าในตอนนี้เขากลัวไวรัสโควิด สิบเก้า มากถึงขั้นนอนหลับทั้งๆที่สวมหน้ากากอนามัยอยู่ค่ะ โดยสมาชิกวง The Rolling Stones ที่ก็ทำในแบบเดียวกันนะคะกับ Mick Jagger ก็คือ Keith Richard ที่สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนแม้กระทั่งตอนนอน จนในตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าได้กลายเป็นมนุษย์หน้ากากไปแล้วค่ะ <laughs> กันไว้ดีกว่าแก้
จริง นอกจากจะนับถือที่ว่าจะ แปดสิบ กันแล้ว แต่ยังเฟี้ยวฟ้าวยังสามารถแสดงคอ่นเสิร์ตได้
ใช อ้อ
ต้องนับถือด้วยที่สามารถใส่หน้ากากอนามัยนอนได้
นั่นน่ะสิโอ้ยเรา
อืม เพราะว่าจริงๆมันอึดอัดมากเลยนะ
แป๊บเดียวก็อึดอัดแล้วอะเนอะยังต้องมีการแหวกออกมานิดนึงเนอะแต่สุดท้ายนะคะรอไปอีกสองปีแค่นั้นนะคะจะได้ฉลองครบรอบวงกับพวกเขาไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาจะพาไปดูเส้นทางรัก ห้าสิบสอง ปีของคู่ชีวิตคู่นี้กันค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะ อย่างที่พวกเราเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าพ่อรองแล้วก็แม่ทุมเนี่ยเขารักกันมากดูแลกันมาตลอดนะคะ วันนี้แพทจะพามาเปิดเส้นทางความรักอันยืนยาวของพวกเขากันถึง
อืม ค่ะ
ห้าสิบสอง ปีเลยล่ะค่ะ
เอื้อมมือไปจับ ถ้าเราได้ผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ชีวิตเออชีวิตเราคงจะดีขึ้น ก็เลยเอื้อมมือไปจับมือเขา ก็ถามให้ลองบ้าแล้วว่ามาจับมือฉันทำไม บอกให้ทุม นายกับเราแต่งงานกันเถอะวะมันเป็นสิ่งที่เรารักที่สุดหวงแหนที่สุดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามแต่เราจะเสียผู้หญิงคนนี้ไปไม่ได้
สำหรับความรักของคู่ชีวิตแม่ทุมปทุมวดีและพ่อรองเค้ามูลคดี นับเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่หลายๆคนนั้นอิจฉาค่ะ ความรักของคนทั้งสองขึ้นเกิดขึ้นจากการเป็นเพื่อนกันในสมัยเรียน พอเรียนจบนะคะก็แยกย้ายกันไปต่างคนต่างทำงาน แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง จากการที่แม่ทุมนั้นได้ไปร้องเพลงในรายการหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกับพ่อรองที่เป็นนักพากย์อยู่ที่ช่องสี่บางขุนพรหมด้วยความที่แม่ทุมนั้นเป็นคนโผงผาง ซึ่งผู้หญิงในยุคนั้นไม่ค่อยจะเป็น ก็เลยสร้างความประทับใจให้กับพ่อรอง ทั้งสองคนสนิทกันมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบ พ่อรองแล้วก็กับแม่ทุมนะคะ ก็ได้แต่งงานกัน แล้วก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ก็คือคุณยุ้ย ปัทมวรรณ พร้อมทั้งบุตรบุญธรรมอีกสองคนค่ะ
ในเมื่อชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ปี สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบแปด เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อแม่ทุมป่วยเป็นโรคไทรอยด์แต่ครั้งนั้นก็ได้ทำการรักษาจนอาการดีขึ้นจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แม่ทุมมีอาการไทรอยด์เป็นพิษอีกครั้งและเกิดภาวะจำความอะไรไม่ได้และมีโรค เอ แอล เอส มาร่วมด้วยแต่ด้วยความรักของผู้ชายที่ชื่อรอง เค้ามูลคดีก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคู่ชีวิตของเขาในทุกๆวันที่ต้องนอนพักรักษาตัว เป็นเวลากว่า แปด ปีที่ทั้งสองต้องต่อสู้กับโรคร้ายท่ามกลางกำลังใจจากครอบครัวและคนที่รักและนับถือ
แต่สุดท้ายในวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะ แม่ทุมก็ได้จากพ่อรองไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ เหลือทิ้งไว้เพียงผลงาน ความดี และที่สำคัญก็คือความรักของคนทั้งสอง ที่ถูกยกย่องว่าเป็นรักแท้ค่ะ
ผมจะไม่ทิ้งทุมเด็ดขาด ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ผมกับทุมจะแยกจากกันก็ต่อเมื่อใครคนใดคนหนึ่งขึ้นไปอยู่บนเมรุเท่านั้นเอง
เราทุกคนเชื่อว่าการสูญเสียในวันนี้นั้นจะพรากแม่ทุมจากพ่อรองได้แค่ตัวแต่เรื่องความรักของทั้งคู่นั้นจะคงอยู่ไปชั่วนิรันดร์ เมื่อวานนี้ที่งานศพนะคะพ่อรองมีแบบสัมภาษณ์อะบอกว่าเนี่ยทำไมแม่ไม่ทำตามสัญญาทำไมแม่ทิ้งพ่อไปก่อนโอ้ฟังแล้วเศร้ามาก
ค่ะ อื ม ขนาดเมื่อกี้แค่เป็นช่วงสัมภาษณ์สั้นๆน่ะที่บอกว่า
อือหือเป็นภาพเก่าที่เราเอามาให้ดูใหม่
ใช่ ที่จะบอกว่าจะแยกกันแค่ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งอยู่บนเมนเท่านั้นยังเศร้าเลยอ่ะ
เนอะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
มากันที่คุณชาคริตดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องโพเริ่มเข้าเรียนแล้วโอ้โหคุณพ่อภูมิใจมากๆค่ะ ได้ลองเข้าไปใช้ชีวิตในโรงเรียนแล้วสำหรับน้องโพลูกชายสุดที่รักของพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนามและภรรยาสาวแอน ภัททิราที่ตอนนี้ดูเหมือนทั้งคุณพ่อคุณแม่เห่อมากๆค่ะโดยคุณพ่อพูดว่าเริ่มไปโรงเรียนและทางโรงเรียนมีมาตรการดูแลความปลอดภัยดีหลังจากไปเรียนเขาก็ได้เปิดโลกกว้างตามวัยของเขา ด้านภาษาอยากให้ลูกได้ภาษาให้เก่งกว่าเราอีกอย่างก็อยากหากิจกรรมให้ลูกทำด้วยการซื้อซื้อเปียโนมาให้เล่นค่ะ
ก็ดีครับก็เข้าไปหนึ่งอาทิตย์เต็มๆด้วยความราบรื่นครับผม ก็ดียิ้มแย้มฮะแล้วก็เริ่มที่จะมีเพื่อนจำชื่อเพื่อนได้ แต่พอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่สองได้ไปแค่วันเดียว เพราะว่าพอวันอังคารเหมือนน้องจะมีไข้เพราะอากาศมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้หยุดไป เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่จันทร์จันทร์หน้านี้ ที่โรงเรียนเองก็ดูแลอย่างดีครับ แล้วก็มีการจัดการในเรื่องเอ่อความปลอดภัยนะฮะในเรื่องการดูแลน้องๆแต่ละคนดีครับ ผมว่ามาถึงจุดที่เขาก็ต้องไปรับความรู้จากคุณครูแล้ว เพราะว่ามาถึงจุดที่เขาเริ่มชินกับอยู่กับพ่อแม่ เริ่มจากการฟังตอนที่เริ่มจนถึงจุดที่เขาแบบว่ามันมีอะไรให้เขาเรียนรู้อีกไหม ซึ่งตรงนั้นน่ะมันก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของการที่ไปเล่าเรียน นะฮะจากครูบาอาจารย์และเราเองก็เอาโจทย์จากครูบาอาจารย์เนี่ยมาพัฒนาต่อกับลูกก็ได้ภาษา ภาษาที่สองด้วยโดยที่ยังไงก็แล้วแต่ไม่ให้ ลืมภาษาไทยต้องอ่านเขียนได้ต้องให้เก่งกว่าพ่อก็ซื้อมาไว้ก่อนครับพอดีได้เปียโนที่ดีที่รุ่นพี่แนะนำมาก็คว้าไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาที่เขามีความนิ่งกว่านี้ก็จะเริ่ม เริ่มหากิจกรรมให้เขาแบบทำที่แบบว่ากลับมาบ้านก็ยังมีความสนุกความอะไรที่แบบว่าได้เขาเรียกว่าได้สานต่อความรู้เพิ่มเติมอะไรเงี้ยถ้าโชคดีถ้ามันเป็นกิจกรรมที่เขาชอบพูดด้วยขึ้นมาถ้าไม่ชอบพ่อเรียนเอง
โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูมากแก้มหน้าหยิกสุดๆใช่
ใช่ ถูกเหมือนคุณพ่อเลยเนอะอืม
หน้าตาเหมือนกันเลย
ค่ะ
อ่ะมากันที่ความรักของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคุณธัญญ่า อาร์สยามและคุณอ๊อฟ ศุภณัฐนั่นเอง มีสัมภาษณ์ออกมาว่าคุณอ๊อฟเนี่ยจริงจังกับความรักครั้งนี้มากถึงขั้นมองไปถึงเรื่องแต่งงานแล้วพี่หญิงอ่ะ
อ่าฮะ มาก ค่ะอือหือ
คราวนี้ฝ่ายหญิงจะว่ายังไงล่ะคะ หลังเปิดตัวคบหาดูใจกันสำหรับคู่รักนักร้องลูกทุ่งธัญญ่า อาร์สยามและอ๊อฟ ศุภณัฐที่ตอนนี้นะคะโอ้โหสวีทสุดๆแถมฝ่ายชายเนี่ยยังคิดถึงอนาคตไปถึงเรื่องแต่งงานแล้วล่ะค่ะทางด้านฝ่ายหญิงก็เผยนะคะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ก็เรื่อยๆต้องปรับจูนกันมีทะเลาะกันบ้างแต่ก็ต้องจับมือผ่านกันไปให้ได้ถามว่าฝ่ายชายเนี่ยมองอนาคตแล้วส่วนตัวยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้แต่ว่าตัวเราเองชอบวางแผนอนาคตไว้ก็อยากจะคบกันไปนานๆแล้วตอนนี้ก็เรียนจบแล้วอยากจะโฟกัสกับงานก่อนค่ะ
ตอนนี้เอ่อความสัมพันธ์ก็ เรื่อยๆค่ะก็กำลังแบบว่าอยู่ในช่วงที่ปรับจูนเข้าหากันในในในหลายๆอย่างที่แบบเออมันอาจจะแบบ วัยต่างกันคิดไม่เหมือนกันบ้างอะไรเงี้ยหนูเป็นคนอารมณ์ร้อนบ้างแต่ว่าก็ยังดีที่เขาแบบเป็นคนอารมณ์เย็นแล้วเราก็ปรับจูนเข้าหากันได้มีเลยแหละแต่ว่าเอ่อเราก็เหมือนประมาณว่าจับมือกันให้แน่นมากขึ้นมากกว่าแล้วก็ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้นจริงเหรออันนี้หนูหนูก็ไม่รู้เพราะว่าเขาอ่ะไม่ค่อยพูดเรื่องนี้กับหนูแต่หนูหนูส่วนมากส่วนมากจะเป็นหนูมากกว่าที่แบบว่าจะเป็นคนชอบคิดวางแผนอนาคตตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบเออถ้าเอ่ออายุยี่สิบสามยี่สิบสี่เราอยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีนู่นมีนี่อายุยี่สิบเก้าสามสิบอยากแต่งงานอะไรเงี้ยหนูจะเป็นคนชอบคิดอะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วก็ชอบชอบการคบกับใครนานๆแบบห้าหกปีแล้วแต่งงานอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเนี่ยพออยู่ช่วงระยะช่วงอายุประมาณเนี้ยแล้วเราอยากคบกับใครแล้วก็คุยไปนานๆหนูก็จริงจังหนูก็ตอนนี้ก็คุยกับเขาคนเดียว <laughs> ปรับจูนในเรื่องของ อารมณ์หนูแหละส่วนใหญ่หนูก็ไม่ไม่ได้โทษเขานะแต่เขาอะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเวลาที่ทะเลาะกันเขาก็จะไม่พูดก็จะเงียบอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็พยายามบอกเขาว่าพูดสิพูดสิอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ค่อยพูดมันจะมีปัญหากันเรื่องนี้ตลอดแล้วก็เราก็จะเป็นคนอารมณ์อารมณ์ร้อนเรายังเด็กด้วยแต่ว่าหนูอะพยายามนะเพราะว่าหนูว่าหนูดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่าแต่ก่อนหนูหนักกว่านี้มากๆค่ะพอเขาแบบเย็นมาเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราเย็นเริ่มเย็นได้แล้ว
<laughs> ต้องรอดูคู่นี้กันว่าจะมีข่าวดีหรือเปล่านะคะ แต่โอ้โหสวีทมาก
ใช่ นั่นไง
ตอนจีบว่าสวีทแล้วตอนคบสวีทกว่าอีกพี่หญิง
อืม น้องออฟเขาน่ารักด้วยไงเป็นคนดีด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อ่ะขอให้น้องธัญญาทำตาม plan ให้ได้
อืมถูกต้องแล้วค่ะ
เนอะ อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณเสื้อผ้าด้วยจาก F
กับ F Fashion
ค่ะ F Fashion นั่นเอง แบบว่าตรุษจีนมาไว
ใช่แล้วสวยงามแบบนี้ไปหาซื้อกันได้นะคะ
<laughs>
รวมถึงยังสามารถติดตามรับชมข่าวสารจาก True Visions กันได้ด้วยผ่านทาง ไลน์ Application นะคะ at True Visions ค่ะ หรือว่าจะเป็น Facebook Fan Page True Insight เอช ดี YouTube True Visions Official ค่ะ
ค่ะ รวมถึงอีเมลนะคะ พูดคุยกันได้เลย และแอปพลิเคชัน True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้พระแพรพี่หญิงและทีมงานลาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ